สวัสดีค่ะ แม่ฝนนะคะ และนี่ก็คือช่องเลี้ยงลูกทางเลือกค่ะ ที่จะมาชี้แนะแนวทางการเลี้ยงลูกแนวทางเลือกให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่สนใจที่จะเลี้ยงลูกแนวทางเลือกค่ะ หัวข้อวันนี้ฝนจะมา คุยเรื่องทำไมต้องเลี้ยงลูก แนวทางเลือกแบบมนุษย์ปรัชญานะคะ อันนี้จะเจาะจงเป็นการเลี้ยงลูกแนววอลดอร์ฟโดยเฉพาะ นะคะ ฝนก็จะมาอธิบายว่า หลักการของมนุษย์ปรัชญาเนี่ยจะมีการเชื่อมโยง ของ4มิติในการองค์ประกอบของการเป็นมนุษย์ ทั้ง แต่ละมิติเนี่ย จะ เป็นเรียกว่าอยู่ในแต่ละช่วงวัย เราเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตแบบเป็นมนุษย์ที่มั่นคงและสมบูรณ์แบบ เราก็เลยจำเป็นต้องมาเรียนรู้วิธีการ เป็นตัวเราเอง ในแต่ละช่วงวัยนะคะ เพื่อเราจะได้เข้าใจตัวเราและเข้าใจตัวเด็กในแต่ละช่วงวัยได้อย่างเหมาะสม ดังนั้นฝนเลยมา แนะนำแล้วก็อธิบายหัวข้อนี้เพิ่มเติมกับ คุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะรู้เรื่องนี้นะคะ ว่า เราเกิดมาเนี่ย เรามี4มิติ ในแต่ละช่วงวัย ยังไง นะคะ โอเค อันแรกเลยก็คือช่วงที่1คือช่วงของ การที่ทารกเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาจากครรภ์มารดา ซึ่งเด็กจะถูกสร้างตรงนี้เป็นรูปแบบของทารกที่เป็นรูปกาย แล้วเขาก็จะพัฒนาเติบโตขึ้นมาจากทารกในครรภ์มารดาเนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้นมาตั้งแต่เดือนแรกจนถึงเดือนที่9ที่เขาเริ่มคลอดออกมา ใช่ไหมคะ อันเนี้ย มารดาเนี่ยก็จะสร้างเด็กคนนึง ในท้องแล้วก็ถือกำเนิดเข้ามาเป็นรูปกายของเด็ก ที่ยังไม่ได้เป็นอิสระ เด็กยังอยู่กับ ตัวเขาเรียกว่ายังเป็นส่วนหนึ่งของแม่พูดง่ายๆแล้วก็ ยังต้องให้อาหาร แล้วก็ต้องใช้อากาศจากคุณแม่เนี่ยไปสู่ตัวเด็ก ดังนั้นรูปกายของเด็กก็จะพัฒนาการอยู่ในช่วงของ อยู่ในท้องของคุณแม่จนกว่าเขาเนี่ยจะออกมาสู่โลกภายนอกได้สำเร็จ อันนี้คือช่วงแรกของเด็กที่เริ่มเกิดเป็นมนุษย์นะคะ ช่วงที่2ก็คือช่วงตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึง7ขวบ ช่วงนี้ก็คือตั้งแต่เด็กเนี่ยคลอดออกจากท้องของคุณแม่เลย เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะให้กำเนิดบุตรของเราเนี่ย เป็นลักษณะของ สิ่งมีชีวิต ออกมาสู่โลกภายนอกละ ทำให้เด็กเนี่ยมีพลังชีวิตในการที่จะดำเนินต่อไป ดังนั้น เด็กในวัย0ถึง7ขวบเนี่ยจะมีพัฒนาการที่มีการเจริญเติบโตรวดเร็วที่สุดเมื่อเทียบกับ วัยช่วงอื่นๆ เพราะว่า0ถึง7ขวบเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะ ฟูมฟักเขาอะค่ะ เริ่มจากทารกที่เพิ่งเกิดเลยเนี่ย จนเริ่มแบบ โตจน รู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไร ไวมาก จะเป็นช่วงที่ร่างกายและสมองมีการเจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดด นะคะ เพื่อที่จะ สร้างอวัยวะต่างๆ ให้เหมือนผู้ใหญ่ให้เร็วที่สุด ดังนั้นช่วงของ0ถึง7ขวบเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงอีก อันที่ 1 ก็คือเป็นช่วงแรกเกิดถึง 3 ปี ช่วงแรกเกิดถึง 3 ปีเนี่ย การทำงานของเด็กช่วงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของ ส่วนกลางที่อยู่ส่วนศีรษะเป็นหลัก คือมีการเติบโตด้านสมองเป็นหลักนะคะ แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งผลการทำงานของเด็กในช่วงนี้เนี่ย ก็จะมีการสร้างแล้วก็กระตุ้นการทำงานระบบประสาท สมองให้โตแบบสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะ ใช้ในการคิด ในช่วงต่อไป ของช่วงวัยที่ 2 ก็คือช่วง 3-5 ขวบ ดังนั้นพอ 3-5 ขวบแล้วเนี่ยพลังชีวิตของเด็กก็จะเปลี่ยนมาเป็นลักษณะของการทำงานส่วนนอกเป็นหลัก ก็คือการทำงานออกข้างนอกละ เป็นอวัยวะต่างๆ หัวใจปอด อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้คือช่วงที่ 2 ส่วนช่วงที่ 3 ก็คือช่วง 5-7 ขวบ พลังชีวิตของเด็กก็จะเปลี่ยนมาเป็นทำงานระบบการเผาผลาญ ใช้แขนขาเป็นหลักในการทำงานทำนู่นทำนี่ได้ ก็คือออกมาเป็นส่วนของข้างนอกละ ดังนั้นสัดส่วนของร่างกายของเด็กเนี่ย การสร้างทุกอย่างออกมา ก็จะเริ่มสมบูรณ์แบบในช่วง 5-7 ขวบ ดังนั้นส่วนสุดท้ายที่เด็กจะสร้าง ออกมาทำให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่เห็นได้ก็คือในส่วนของฟัน การงอกของฟันแท้ชุดแรกออกมา อันนี้เป็นการบ่งบอกว่า มันได้เกิด เป็นช่วงสุดท้ายของช่วงวัยที่ 2 ของเด็กละ ก็คือ 0-7 ขวบออกมา เพื่อให้เขาเนี่ยเป็นอิสระ ดังนั้นหลักการช่วง 0-7 ปีแรก เขาสร้างกายเนื้อขึ้นมา สร้างกายชีวิตของเขาขึ้นมา แล้วก็มีสมดุลแล้วก็ความยืดหยุ่นของชีวิตเพื่อ ใช้ชีวิตต่อไปในช่วงวัยต่อไปอีก เพราะว่าแขนขาร่างกายเนี่ยจะสร้างครบ ดังนั้นเรื่องของ เขาเรียกว่าเซนส์หรือประสาทสัมผัสของเด็กในวัยนี้นะคะ เขาจะใช้ในรูปแบบของ sense being เด็กวัยนี้เนี่ย จะ อยู่ภายใต้อิทธิพลของ สิ่งแวดล้อมใกล้ตัว แบบไร้การปกป้อง ตรงนี้หมายความว่า เขาอะจะรับทุกอย่าง เหมือนเด็กอยู่ในวงกลม เหมือนกับมีวงกลมวงกลมหนึ่ง ซึ่งเด็กอยู่ในวงกลมนั้นนะคะ ถ้าจะจินตนาการภาพ คือเด็กอยู่ในวงกลมวงกลมหนึ่ง แล้ววงกลมเนี่ย มันก็รับ สิ่งต่างๆที่อยู่เป็นสภาพแวดล้อมเขาทั้งหมดอะค่ะ เข้ามาในตัวเด็ก เด็กจะรับอย่างเดียวเลย เป็นการรับสัมผัสทุกอย่าง นะคะ ที่เป็นอารมณ์ความรู้สึก และสิ่งที่เขาเห็นทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเด็กในวัย 0-7 ขวบถึงเป็นช่วงที่เป็นผ้าขาว เพราะว่าเขารับทุกอย่างตามสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ โดยที่เด็กเนี่ย ไม่รู้สึกตัวเลย รับมาหมดทั้งดีและไม่ดี อันนี้ย้ำนะคะ ว่าทั้งดีและไม่ดี เป็นเหมือน ฟองน้ำก่อน เด็กวัยนี้เหมือนฟองน้ำ ดังนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงของ ถ้าพูดง่ายๆที่ฝนเคยย้ำเสมอคือในเรื่องของเด็กอยู่ในคลื่นของจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นสมองในการทำงานช่วงนี้เนี่ย จะเป็นคลื่นที่จิตภายในเนี่ย รับเข้ามาโดยที่เด็กไม่รู้สึกตัว นะคะ แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยจะผสมผสาน กลายเป็นตัวตนของเด็กอย่างลึกซึ้ง เพราะว่าเข้าไปในระดับจิต แล้วเด็กเล็กก็จะมีความไวต่อ ทุกอย่างที่พบเห็น ในวัย 0-7 ขวบเนี่ย เพราะจะเป็นวัยที่เขาอะเปิดรับทุกอย่าง เขาจะตื่นเต้นกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อย่างมากเลยค่ะ แล้วก็มันจะจำไปในแบบเป็นฝังใจอยู่ข้างในเลย สะท้อนเข้าไปอยู่ในร่างกายของเด็กเป็นตัวตนของเด็กเลยก็ว่าได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยวัย 0-7 ขวบจึงเป็นวัยที่สำคัญมากเลยในการที่เราจะอินพุต อะไรก็แล้วแต่ให้ลูกเรารับรู้ ค่ะ แล้วมันจะมีผลอย่างไร เดี๋ยวฝนจะอธิบายในวัยต่อไปว่ามันจะมีผลอย่างไร คือ วัยช่วงที่3เนาะ ช่วงถึง 7-14 ขวบ ช่วงถึง 7-14 ขวบเนี่ย จะเป็นช่วงที่ เรียกว่าเด็กเนี่ยเริ่ม ใช้ชีวิตแบบเริ่มเป็นอิสระละ เริ่มตื่นรู้ จากระดับที่เด็กอยู่ในช่วงของเติบโตด้านกายภาพอย่างเต็มที่ยังไม่เต็มที่แบบเบื้องต้นก่อน สร้างทุกอย่างเพื่อให้เขาอะ พร้อมที่จะเรียนรู้ในวัยถึง7ขวบขึ้นไป ดังนั้นเนี่ย เด็กในวัยถึง 7-14 ก็เลย ใช้ เขาเรียกว่า ใช้พลังงาน ที่ทำให้เกิดความทรงจำความเคยชินหรือนิสัยอะค่ะ ในวัยเด็กก่อนหน้านี้เอามาใช้ในวัยนี้นะคะเหมือนสิ่งที่เขาเคยรับมาในช่วง 0-7 ขวบเนี่ยจะเริ่มส่งผลให้เด็กวัยเนี้ยแสดงออกมาให้เราเห็น จากสิ่งที่เขารับมา เป็นลักษณะของ ถ้ายังเป็นวงกลมเดิมนะ ถ้ายังเป็นวงกลมเดิมที่เด็กอยู่ในนั้นน่ะ 0-7 ขวบเนี่ยเด็กรับเข้าหมดเลยใช่ไหมคะ มีอะไรก็แล้วแต่รับเข้ามาแต่ถ้าเกิด 7-14 ขวบเนี่ยเด็กเนี่ยจะสะท้อนออก จากแกนกลางของตัวเขานะแกนกลางของวงกลมเนี่ย พลังงานหรือสิ่งที่เขารับมาทั้งหมดเนี่ย จะเป็น output ออกไป output ออกไปออกข้างนอกอย่างเดียวเลยเด็กจะไม่รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตเด็กช่วงเนี้ย จะเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเอง จะเริ่มมีการตื่นรู้แล้วก็มั่นใจ ในตัวเองสูงมากเพราะว่าเขารู้ว่าสิ่งที่เขารับมาในช่วง 0-7 ขวบเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น 7-14 ขวบจะเป็น เงาสะท้อนละเป็นเงาสะท้อนของกระจกเงาที่เขาเราหล่อหลอมให้เขาเป็นน่ะ สะท้อนออกมาให้เราเห็นละ เราจะเห็นตัวเรา หรือคนรอบข้างอยู่ในลูกของเราแล้วสะท้อนออกมาให้เราเห็นว่าเฮ้ย ทำไมเขาแสดงออกมาแบบนี้เอ๊ะมันเหมือนตัวเรา มันเหมือนตัวเราโดยที่ เราไม่เคยสอนหรืออะไรแบบนี้ค่ะเพราะเป็นสิ่งที่เด็กได้รับมา ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะสอนอะไรเขาในวัยนี้นะคะ เขาไม่รับ เพราะเขาเป็นวัยที่สะท้อนกลับ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เราบอกว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของวัยรุ่น ที่เขา มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็จะมีความดื้อกับพ่อแม่มากเลย พอพ่อแม่จะสอนอะไรเนี่ยเขาจะไม่รับไม่ฟังคิดว่าตัวเองถูก แล้วก็มีความรู้สึกต่อต้าน แล้วก็ไม่ได้เปิดรับเหมือนเด็กปฐมวัยละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความ เขาเรียกว่าความเป็นตัวตนของเด็กเนี่ย จะ อยู่ข้างนอกอย่างเดียวเลย ไม่สามารถรับอะไรเข้ามาให้เขาประทับใจหรืออะไรในช่วงเด็ก 7-14 ขวบได้เพราะเขาจะมีความคิดเป็นของตัวเองละ ดังนั้นเนี่ย เด็กช่วงวัยนี้เนี่ยค่ะ การทำงานของเขาจะมีการทำงานที่พัฒนาไปเรื่องของความรู้สึกของเด็ก แล้วก็ความรู้สึกของเด็กจะมีความละเอียดอ่อน แล้วก็ ละเอียดอ่อนและ กำลังพัฒนาไปสู่วัยที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ดังนั้น การพัฒนาตรงนี้ มันก็จะเริ่มเขาเรียกว่าก่อตัวขึ้นมา เตรียมพร้อมเพื่อที่จะไปวัยหนุ่มสาว นั่นก็คือเขาก็จะเริ่มมี อวัยวะการสืบพันธุ์หรืออะไรอย่างเงี้ยพัฒนาจนสมบูรณ์แบบ ซึ่งมันเป็นการก่อร่างสร้างตัว ด้านกายภาพอะค่ะ เตรียมไปสู่วัยหนุ่มสาว นะคะ แต่ด้านวุฒิทางอารมณ์หรือนิสัยอย่างที่บอกเนี่ยก็คือ มันเป็นลักษณะของการสั่งสมมาจากปฐมวัย แล้วก็แสดงออกในช่วงวัยนี้ ค่ะ ดังนั้น การสอนเนี่ย ในช่วงวัยเนี้ย เราจะต้องมีหลักการสอนที่ใช้จิตวิทยาระดับหนึ่งเหมือนกับการที่เราจะอยู่กับวัยรุ่นยังไงให้เขารับฟังเราเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยู่ในช่วงของการรับฟัง เพราะ เขาไม่เปิดรับ ดังนั้นเราจะต้องอยู่กับเขาเป็นเพื่อนเขายังไง ให้เขารู้สึกว่าเราเป็นบัดดี้เขานะ เราเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ข้างเขานะ ไม่ใช่ไปสอนเขา เพราะไม่ใช่เป็นวัยที่เขาจะรับ จากข้างนอกเข้ามาข้างใน อันนี้เป็นเรื่องของพื้นฐานของพัฒนาการของเด็กปฐมวัยของปรัชญามนุษย์นะคะ ต่อไป ช่วงที่4ของวัยก็จะเป็นช่วง 14-21 ปี ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงปลาย พัฒนาการช่วงปลายละ คือมนุษย์ก็จะเติบโตเข้าสู่ช่วงนี้จากวัยรุ่นนะคะ จะเริ่มแบบเป็นอิสระ อารมณ์ความรู้สึกความละเอียดอ่อน ตรงนี้ทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งละ มีความคิดเป็นเหมือนผู้ใหญ่ละ แล้วจะเริ่มมีความเป็นอัตตามีอัตตา ความเป็นตัวเป็นตน หรือเรียกว่าเป็นของฉัน กายเนี่ยเป็นของฉัน นะคะ จะเริ่มยึดเริ่มถือละ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงาน จะส่งผลกับเด็กวัยนี้ก็คือ จะเริ่มมีความเป็นตัวตนต่อสิ่งต่างๆที่เขาคิดมากขึ้น แล้วก็จะเอาตัวเองเนี่ยแยกออกจากสิ่งต่างๆได้ในสิ่งที่เขาสนใจหรือไม่สนใจ แล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ตัวเองสนใจ ได้ เพราะฉะนั้นเป็นวัยที่จะถูกชักจูงง่ายเหมือนกันนะคะ คือเพราะว่าเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองละ เพราะว่าแยกออกจากเขาเรียกว่าแยกออกจากอกแม่ ห่างออกไป ห่างออกจากเดิม ไกลกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นเขาต้องการความอิสระ ดังนั้นสภาพแวดล้อมที่คุณพ่อคุณแม่จะให้เขาเนี่ย มีผลมากในเรื่องของสังคมการเลี้ยงดู เพราะว่า ถ้าเกิดจะคิดแล้วเนี่ยวัยนี้จะเป็นวัยที่จะ บรรลุวุฒิภาวะ เทียบเท่ากับผู้ใหญ่เลยนะคะ 14 ถึง 21 ปีเนี่ยเป็นวัยที่เหมือน เพิ่งจะจบมหาลัยก็คือเป็นช่วงมหาลัยนั่นแหละแล้วก็ กำลังจะจบมหาลัยใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดังนั้นเนี่ย การที่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะ เป็นลักษณะของ การพัฒนาออกมาจากวงกลมถ้าเราเอาวงกลมเดิมเนาะ เอาวงกลมเดิมเนี่ยมาใช้อะค่ะ วงกลมของ 14 ถึง 21 ปีเนี่ย เขาจะมีความเป็นของตัวเองมีอัตราเป็นความเป็นของตัวเองเนี่ยออกมานอกวงกลมเลย คือไม่ได้แค่สะท้อนกลับอย่างเดียวแล้วนะคะไม่ใช่เป็นแค่กระจกแล้วนะ แต่มันสะท้อนออกไปข้างนอกวงกลมเลยค่ะ สะท้อนออกไป ยังสิ่งแวดล้อมข้างนอกสภาพแวดล้อมข้างนอกและมีอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อมข้างนอกที่เขาอยู่ มีอิทธิพลต่อเพื่อนการชักจูงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เกินกรอบที่ขอบเขตที่เขาเรียนรู้ นะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าใจตัวตนของ ลูกเราในแต่ละช่วงวัยไว้ก่อน ว่า เราจะต้องตั้งรับกับ ความเป็นมนุษย์ของลูกค่ะ โตไปในรูปแบบไหน ดังนั้นอันเนี้ยมันก็เลยเป็นสาเหตุของการที่ถ้าเราเลี้ยงลูกตามแนววอลดอร์ฟหรือว่าเป็นแนวมนุษย์ปรัชญาเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญในระดับชั้น อนุบาลหรือประถมวัยเนี่ย ต่างจากแนวกระแสหลัก นะคะ เพราะว่า ทางเลือกโรงเรียนทางเลือกตรงนี้เนี่ยเขาต้องการให้ความสำคัญ แล้วก็ปกป้องหล่อเลี้ยงพลังชีวิตของเด็กในวัยเล็กเนี่ย เพื่อให้เขาเนี่ยใช้ในการสร้างรูปกายสร้างภายในจิตวิญญาณภายในของเขา จึงไม่มีการเลี้ยงแบบกระตุ้นเชิงการคิด เชาวปัญญาหรือว่าการเรียนตามแบบเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าจะถึงวัยที่เหมาะสม ที่เขาเปิดรับตรงนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น <coughs> ลักษณะของเด็ก ที่เรียนโรงเรียนแนวทางเลือกเนี่ย เขาก็จะเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เข้าไปในตัวในช่วง 0-7 ขวบเนี่ยแบบ ฝังแน่นเลยแบบเป็นรากลึกเลย ดังนั้นการศึกษาแบบวอลดอร์ฟเนี่ยจึงให้ความสำคัญในการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ให้กับเด็กในวัยนี้เนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเรียนรู้แล้วก็มีวิธี การ เรียนแบบและลงมือทำ เพื่อผลักดันจากภายในของเขาออกมา สู่การลงมือทำให้เป็นแบบ ให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของ มนุษย์ปรัชญาเนาะของ4มิติอย่างที่ฝนบอกว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงของแต่ละช่วงวัย หวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะเข้าใจความเป็นมนุษย์ของลูกเรานะคะในแต่ละช่วงวัยมากขึ้นเพื่อนำไปใช้ ปรับความเข้าใจแล้วก็นำไปปรับในการเลี้ยงดูในแนวที่เลี้ยงอยู่ฝนเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นมนุษย์ปรัชญาไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเลี้ยงด้วยวิธีทางไหนก็แล้วแต่ เราทุกคนเป็นมนุษย์ถ้าเราเข้าใจหลักการเป็นมนุษย์เราก็จะเอาไปปรับใช้ในรูปแบบของการเลี้ยงดูแบบที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยได้ ไม่ว่าเราเลี้ยงแบบทางไหนก็แล้วแต่นะคะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย พื้นฐานของครอบครัว สำคัญกว่าโรงเรียน พื้นฐานของวัฒนธรรมในครอบครัวที่เราให้เขา ความอบอุ่นของครอบครัวหรือแม้แต่เป็นมาสเตอร์ต้นแบบที่ดีให้กับลูกๆสำคัญกว่า สิ่งที่โรงเรียนสอนมากมายนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจแนวการศึกษา แบบมนุษย์ปรัชญา ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ